ตอนที่หกสิบเก้า ขนมหวาน เมื่อเห็นท่าทางเยาะเย้ยของฟางจ้านจู่ๆองค์ราชาก็เริ่มสนใจราวกับว่าเขาต้องการเยาะเย้ยเด็กเขาถามด้วยรอยยิ้มจะเป็นอย่างไรถ้าลูกชายของฉันประสบความสำเร็จในอาชีพการงานและร่ำรวยมาก ฟางจ้านคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วพูดว่าฉันก็ไม่ชอบเขาเหมือนกัน องค์ราชาเลิกคิ้วโอ้ทำไมเหรอ เพราะถ้าเขาประสบความสำเร็จในอาชีพการงานจริงๆและรวยมากแล้วทำไมเขาถึงปล่อยให้คุณป่วยหนักขนาดนี้และเขาไม่ให้เงินไปหาหมอฟางจ้านดูเหมือนจะโกรธเขา ผมไม่ชอบคนแบบนี้เลยไม่ชอบ องค์ราชาไม่ได้คาดหวังว่าข้อกำหนดของฟางจ้านสำหรับการวิจารณ์ที่ร้อนแรงนั้นค่อนข้างสูง เด็กค่อนข้างจริงจังองค์ราชาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และพูดด้วยรอยยิ้มว่าถ้าเขาเต็มใจที่จะปฏิบัติต่อฉันและประสบความสำเร็จในอาชีพการงานไปพร้อมๆกันคุณจะพิจารณาไหม อาฟางจ้านรู้สึกงุนงงเล็กน้อยราวกับว่าเขาไม่คาดคิดว่าองค์ราชาจะถามคำถามเช่นนี้แต่เขาก็ยังส่ายหัวอย่างรวดเร็ว ไม่ ครั้งนี้องค์ราชาประหลาดใจมากทำไมล่ะ ฟางจ้านหยุดชั่วขณะหนึ่งแล้วพูดอย่างตรงไปตรงมา แล้วทำไมจะไม่ล่ะผมไม่เข้าใจเขาเลย ทำไมคนที่ไม่เข้าใจถึงอยู่ด้วยกัน ความคิดของเขาตรงมากและหลังจากพูดแล้วผู้คนจะปฏิเสธได้ยาก แต่ในจิตใต้สำนึกของดวงดาวแห่งแลนสตาร์ขุนนางผู้ยิ่งใหญ่มีสถานะที่สูงส่งมากหากเขาสามารถแต่งงานกับราชวงศ์ได้ทั้งครอบครัวก็สามารถติดตามขึ้นไปบนฟ้าได้มีกี่คนที่รู้จักชิงเหอแต่จะมีสักกี่คนที่ชื่นชมสถานะอันสูงส่งของเขาและความสามารถที่แข็งแกร่งเกินไปของเขาไม่มีใครพิจารณาว่าเหมาะสมหรือไม่ หรือเขาจะเข้าใจหรือไม่ตราบใดที่ผลประโยชน์ของการแต่งงานเหล่านี้ดีเพียงพอ องค์ราชาหยุดครู่หนึ่งแล้วหัวเราะแล้วพูดว่าฉันแพ้คุณจริงๆฟางจ้านกระพริบตาด้วยความสับสนและชนะด้วยความสับสนเขายังไม่เข้าใจว่าเขาชนะที่ไหน แต่เขาไม่ได้กังวลมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่กำลังจะลุกขึ้นไปที่สวนหลังบ้านเพื่อดูยาต้ม และเขายังวางแผนที่จะรอช่วงบ่ายเมื่อเขามีอิสระที่จะสอนละครสัตว์ทั้งห้าขององค์ราชา ตอนนี้เข้าฤดูหนาวแล้วเขาพูดไม่ได้ว่าการออกไปออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องง่ายและการเล่นกีฬาในบ้านก็เป็นเรื่องดีเมื่อคุณไม่มีอะไรทำเมื่อกลับมาด้านหลังก็บังเอิญว่านางสนมซีก็อยู่ที่นั่นด้วย ฟางจ้านเดินเข้ามาแล้วพูดว่าสวัสดีครับคุณผู้หญิง คุณอยู่ที่นี่ ใบหน้าของนางสนมซีนั้นสวยงามแม้หลังจากกินสมุนไพรแล้วเธอก็กวักมือเรียกมาที่นี่เร็วๆนี้ แม้ว่าจะเป็นฤดูหนาวแต่บ้านก็ยังคงเหมือนฤดูใบไม้ผลิตลอดทั้งปีนักบวชประเภทไฟสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ นอกจากนี้ยังมีวัตถุพลังเหนือธรรมชาติประเภทไฟมากมายในบ้านซึ่งทำให้ทั้งบ้านรู้สึกอบอุ่น ฟางจ้านเดินเข้ามาแล้วพูดว่ามาดามเป็นยาต้ม ใช่นางสนมซีวางพัดลมที่พัดเตาเล็กลงแล้วยิ้มเล็กน้อยอย่าพูดเลยใบสั่งยาที่คุณสั่งไว้ยังคงมีผลอยู่เล็กน้อยแม้ว่าสามีจะยังไอเมื่อเร็วๆนี้แต่ใบหน้าของเขาก็ดูดีขึ้นมาก ฟางจ้านกล่าวเบาๆว่ามันไม่ใช่เครดิตของผมเช่นกันยาสำหรับนายนั้นส่วนใหญ่สำหรับโรคหัวใจ ตราบใดที่เขาไม่อยู่ภายใต้ความกดดันมากเกินไปก็ไม่ต้องกังวลมากเกินไปก็เป็นเรื่องปกติ เมื่อนางสนมซีได้ยินเขาพูดเช่นนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอก็ค่อยๆหายไป ทุกคนรู้ดีว่าองค์ราชาทำงานหนักตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ใครสามารถแบ่งปันความกดดันนี้กับเขาได้ และนั่งบนบัลลังก์ของบุรุษผู้มีเกียรติ เก้าสิบห้า คนได้เขาถูกกำหนดให้เริ่มต้นบนถนนที่โดดเดี่ยว บางครั้งเธอก็คิดว่าการไม่มีลูกเป็นเรื่องดีราชองค์การใดจะมีความสุขอย่างแท้จริงฝ่าบาทชิงเหอถูกอิจฉามาตั้งแต่เด็กแต่เขามีความสุขจริงหรือ ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดบางทีองค์ราชาองค์ที่สามอาจจะสืบทอดราชบัลลังก์เร็วๆนี้แต่จะมีความสุขจริงๆหรือจะเลือกเดินบนเส้นทางอันโดดเดี่ยวแบบเดียวกับองค์ราชา เด็กคนนั้นดูเหมือนจะมีเหตุผลมากกว่าแต่ความมีเหตุผลแบบนี้น่าสมเพชมากกว่าโชคดีหรือโชคร้ายที่ผู้คนอยู่โดยปราศจากความรักมาตลอดชีวิต บางทีในอนาคตเขาอาจจะแต่งงานกับลูกสาวของขุนนางหญิงและแต่งตั้งให้เขาเป็นราชินีเพราะเรื่องการเมืองเช่นเดียวกับองค์ราชาเขาทำให้ผู้หญิงที่เขาไม่ได้รักกลายเป็นภรรยาของเขา และใช้ชีวิตอย่างมีอำนาจและวางแผนมาตลอดไม่น่าอิจฉาเลยตลอดชีวิต นางสนมซีถอนหายใจและพูดว่าคุณพูดถูกบางทีการซ่อนตัวอยู่ในเมืองเล็กๆเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย ฟางจ้านไม่รู้ว่าทำไมเขารู้สึกเศร้าเล็กน้อย นางสนมซีสังเกตเห็นทันทีทำไมคุณไม่มีสร้อยข้อมือข้อมูลล่ะ อาฟางจ้านไม่รู้ว่ามันคืออะไรสร้อยข้อมือข้อมูลอะไร นางสนมซีคิดว่าบางทีสภาพความเป็นอยู่ก็ยากเกินไปเขาจึงไม่มีเงินซื้อสร้อยข้อมือเธอจึงส่ายหัวเบาๆแล้วพูดว่าไม่มีอะไร ฟางจ้านเห็นว่าเธอไม่ได้พูดอะไรเลยเธอจึงไม่ตามไปถามแต่หลังจากกลับมาที่คฤหาสน์เขาเห็นนายน้อยที่กำลังอ่านหนังสืออยู่เขาโน้มตัวไปและถามเบาๆนายน้อยสร้อยข้อมือข้อมูลคืออะไร นายน้อยไม่คิดว่าเขาจะไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำสร้อยข้อมือมักจะใช้สำหรับการเชื่อมต่อเครือข่ายและการติดต่อเมื่อเห็นว่าเขาไม่เข้าใจจริงๆนายน้อยจึงเปิดเครื่องรับข้อมูลและโบกมือให้เขา มานี่ ฟางจ้านเดินเข้าไปหา เขาเห็นว่านายน้อยไม่รู้ว่าควรคลิกปุ่มไหนและหน้าจอแสงขนาดใหญ่ก็กระพริบไปในอากาศจากนั้นด้านหน้าของฟางจ้านก็เป็นหน้าจอแสงไฮเทคที่ปัดผ่านหน้าข้อมูลต่างๆอย่างรวดเร็ว เมื่อนายน้อยคลิกไปที่หน้าจอใหม่ในส่วนข้อความมีโหมดต่างๆให้เลือกด้วยรูปภาพไดนามิกถูกคลิกเพื่อนำเสนอภาพสามมิติโดยตรงเปลวไฟของนักดับเพลิงสองคนที่ต่อสู้กันในภาพนั้นลอยอยู่ในอากาศซึ่งเป็นเรื่องจริงอย่างยิ่ง ฟางจ้านถอนหายใจด้วยอารมณ์ว้าว นายน้อยยิ้มเทอร์มินอลข้อมูลสามารถทำได้หลายอย่างเช่นท่องอินเทอร์เน็ตหรือติดต่อ ความเข้าใจของฟางจ้านคือนี่ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือใช่ไหม มันดูน่าสนใจมากเขาจึงถามว่าถ้าอย่างนั้นผมขอซื้อได้ไหม นายน้อยลังเลอยู่ครู่หนึ่งได้ได้ ฟางจ้านรอให้เขาพูดจบ คุณสามารถซื้อโมเดลธรรมดาธรรมดาได้แต่มันอาจมีฟังก์ชันไม่มากเท่าของฉันนายน้อยกล่าวว่าและอาจจะไม่มีการอนุญาตมากมายนัก ฟางจ้านถามว่าเป็นเพราะราคาหรือเปล่า นายน้อยพยักหน้าเบาๆและกล่าวว่าราคาของ terminal ข้อมูลรูปแบบนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญทองและเนื่องจากฉันมีพลังเหนือธรรมชาติจึงมีฟังก์ชันที่เปิดใช้งานอยู่ค่อนข้างมาก หนึ่งพัน ฟางจ้านตกใจมากและเขาบอกว่าทำไมเขาและเสี่ยวต้าถึงไม่มีมัน ลืมไปเถอะจู่ๆผมก็รู้สึกว่าผมไม่ต้องการอะไรมากอีกต่อไปแล้วฟางจ้านเช็ดหน้าขอบคุณนายน้อยผมสงบลงอีกครั้งแล้ว รูปลักษณ์ที่น่ารักของเขาช่างน่าสมเพช นายน้อยพูดเบาๆว่าถ้าคุณต้องการฉันสามารถซื้อให้คุณได้นะ การศึกษาที่ฟางจ้านได้รับมาตั้งแต่เด็กนั้นไม่ได้เอาเปรียบผู้อื่นเขาส่ายหัวอย่างสุภาพและพูดเบาๆขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจของคุณแต่ผมคงไม่มีที่มากมายขนาดนั้นหากต้องการใช้ตอนนี้เหรียญทอง หนึ่งพัน เหรียญยออาจไม่ใช่เงินที่มีค่าสำหรับคุณเป็นพิเศษแต่สำหรับผมมันเป็นผลรวมทางดาราศาสตร์และผมไม่สามารถรับของขวัญชิ้นนี้ได้อย่างสบายใจ นายน้อยพูดอย่างช่วยไม่ได้แล้วถ้าถือเป็นเงินเดือนที่ฉันจ่ายให้คุณล่ะ เงินเดือนล่วงหน้า ฟางจ้านทำการคำนวณที่น่ากลัวตอนนี้เขามีเหรียญทองเพียงห้าเหรียญต่อเดือนและโทรศัพท์มือถือของสถานีข้อมูลมีราคา หนึ่งพัน เหรียญทองแล้วเขาต้องทำงานกี่ปีเพื่อชำระหนี้เมื่อเขาคิดถึงสิ่งนี้ฟางจ้านก็ขี้ขลาดเล็กน้อยและเขาก็รีบพูดว่านายน้อยไม่ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าด้วยหนี้นี้ผมคงจะนอนไม่หลับตอนกลางคืนเป็นแน่ นายน้อยยิ้มอย่างมีความสุขหลังจากฟัง แม้ว่าวันนั้นจะไม่ราบรื่นมากนักและบางครั้งก็รู้สึกเหมือนโชคร้ายแต่บ่อยครั้งมากขึ้นตราบใดที่จิตใจยังมั่นคงจิตใจก็ยังสดใสและอยู่เหนือหลายสิ่ง เทศกาลประจำปีที่สำคัญที่สุดของแลนสตาร์คือเทศกาลประจำเมืองฟางจ้านค้นพบโดยไม่คาดคิดว่าสิ่งนี้คล้ายกับเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในครอบครัวของเขาเองมาก ปีที่แล้วครอบครัวได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งเมื่อถึงปีใหม่ปีนี้ทุกอย่างแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หนึ่งสัปดาห์ก่อนเทศกาลเป็นช่วงเวลาที่คึกคักที่สุดบนถนนเช่นกันหลายคนออกมาตามถนนสว่างไสวด้วยโคมไฟหลายคนมีรอยยิ้มบนใบหน้า พวกเขามีความสุขจริงๆพวกเขาไม่ทานอาหารที่เน้นเนื้อสัตว์ปีละ สองสาม ครั้งและส่วนใหญ่ใช้สารอาหารแทนแทนมื้ออาหารแต่จะแตกต่างออกไปในช่วงเทศกาลกลางคืนที่หนักหน่วงพวกเขาจะใช้เงินออมหนึ่งปีเพื่อไปช้อปปิ้ง เสี่ยวต้ายังพูดกับฟางจ้านว่าฟางจ้านหลังจากสองวันเราจะไปซื้อเสื้อผ้าใหม่สองชุด ฟางจ้านไม่เคยซื้อเสื้อผ้าใหม่หลังจากฟังแล้วเขาก็ไม่สามารถซ่อนความสุขของเขาได้โอเคโอเค นอกจากนี้ยังมีผู้ขายเนื้อสัตว์มากมายบนถนนครอบครัวปิงปิงซื้อมันไว้ข้างหน้าและฟางจ้านก็เฝ้าดูจากด้านหลังเมื่อเห็นซี่โครงหมูก็เลยขอให้เจ้าของร้านชั่งน้ำหนักสักหน่อย เสี่ยวต้ากล่าวว่า ทำไมคุณถึงซื้อสิ่งนี้ ฟางจ้านตอบเบาๆฉันจะส่งบางส่วนไปบ้านคนอื่น เสี่ยวต้าสับสนมากเขารู้ดีและดูเหมือนว่าฟางจ้านจะทำงานให้กับครอบครัวที่มีสภาพครอบครัวที่ยากลำบากแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือเขาจะซื้อเนื้อให้พวกเขาด้วย ฟางจ้านสนใจเรื่องนี้แค่พูดว่าใกล้จะถึงวันส่งท้ายปีเก่าแล้วและครอบครัวของพวกเขาก็ต้องมีปีใหม่ที่ดีเช่นกัน เสี่ยวต้ากล่าวกับเขาว่าทำไมคุณถึงดีกับพวกเขาขนาดนี้พวกเขาไม่ได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลด้วยซ้ำใครยังไม่มีช่วงเวลาที่ยากลำบากฟางจ้านยิ้มเบาๆเอาล่ะมันเป็นเพียงไม่กี่เหรียญทองแดงหลังจากเทศกาลก็ถือเป็นการจับรางวัล เสี่ยวต้าสะกิดหัวผู้เฒ่าผู้ใจดี ฟางจ้านรู้ว่าเขาไม่ได้โกรธและเขาไม่รีบส่งไปหลังจากที่เขาซื้อของดีแล้ววันนี้ครอบครัวของปิงปิงต้องการแพ็คของและมีคนในบ้านที่เป็นคนทำแต่มีผู้จัดการอาวุโสเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รับผิดชอบและยังไม่ถึงคราวของพวกเขาฟางจ้านตัวเล็กทำที่บ้านปิงปิงชาวแลนสตาร์จะกินอาหารและขนมในตอนกลางคืน ซึ่งโดยปกติจะรับประทานร่วมกับญาติญาติของพวกเขาจากนั้นจึงมอบของขวัญให้กันซึ่งแสดงถึงคำอวยพร ปิงปิงยังตะโกนว่าแม่ครับผมทำอาหารและขนมได้ผมอยากกินอันแรก แม่ปิงปิงพูดด้วยรอยยิ้มเอาล่ะแม่จะให้คุณกินคนแรกเลยล่ะ ฟางจ้านอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าประเด็นนี้คืออะไร แน่นอนอยู่แล้วที่นี่อาหารและขนมอันแรกจะต้องให้คนที่อยู่ใกล้ที่สุดกินแม่ปิงปิงพูดเบาๆสำหรับอาหารอีกตัวนั้นมักจะให้ญาติญาติและเพื่อนฝูงกินจริงๆแล้วถ้าต้องพูดก็ต้องมีคำพูดมาก่อน เสี่ยวต้าเข้ามาแล้วพูดว่าคุณพูดอะไร แม่ของปิงปิงยิ้มอย่างลึกลับคุณบอกว่าเด็กสาวและเด็กผู้หญิงที่ไม่มีครอบครัวจะใส่น้ำตาลชิ้นหนึ่งลงในอาหารที่ห่อไว้แล้วส่งออกไป ถ้าอีกฝ่ายบังเอิญกินอาหารสนาสนาดลาดหลักก็หมายความว่าคุณแต่งงานแล้วและคุณจะได้รับพรจากพระเจ้าตลอดไป ฟางจ้านรู้สึกโรแมนติกมากว้าว เสี่ยวต้ามองเขาคุณเป็นอะไรคุณไม่มีใครที่คุณชอบหรือ มันดูน่าสนุกจังเลยฟางจ้านไม่เคยมีเทศกาลบนโลกใบนี้ดังนั้นเขาจึงสนใจมากฉันขอลองดูได้ไหม แม่ของปิงปิงพยักหน้าและยิ้มแน่นอน นี่เป็นครั้งแรกที่ฟางจ้านกินซึ่งเป็นเมล็ดถั่วชนิดหนึ่งกรอบมากผิวด้านนอกของเมล็ดนี้มีความนุ่มชาวแลนสตาร์จะทำให้พวกมันนิ่มลงด้วยของเหลวคั้นน้ำแล้วหมักให้เป็นเส้นบะหมี่แล้วห่อด้วยถั่วแล้วนึ่งให้เข้ากันหอมอร่อย หลังจากนึ่งแล้วฟางจ้านก็ทานอาหารไปเล็กน้อยและรู้สึกอร่อยมาก เสี่ยวต้ายื่นของที่เขาทำเองให้เขาลองของที่ฉันทำดูสิมันอร่อยไหม ฟางจ้านหยิบไปสองสามชิ้นแล้วกินเข้าไปและเขาก็เกือบจะอิ่มแล้วหลังจากรับประทานอาหารแล้วพยักหน้าและยืนยันว่ามันอร่อย เหลือเพียงจานเดียวเท่านั้น เสี่ยวต้าถามอย่างไม่แน่นอนแล้วคุณยังกินข้าวอยู่ไหม ฟางจ้านอดทนไว้จริงๆเขาส่ายหัวอย่ากิน ปิงปิงเข้ามาแล้วพูดว่าพี่เสี่ยวต้าให้ฉันกินข้าวเถอะ เสี่ยวต้าทำไม่ได้ดังนั้นเขาจึงยื่นจานให้เขาแล้วพูดว่าเอาล่ะถ้าต้องการก็กินเลย ปิงปิงมีความสุขมากเขาหยิบมันขึ้นมาจากจานแล้วใส่เข้าปากจากนั้นดวงตาของเขาก็เบิกกว้างและพูดอย่างพอใจว้าวมันหวานฉันกินผลไม้หวานของคุณแล้วพี่เสี่ยวต้า สีหน้าของเสี่ยวต้าดูทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อยมันดีจริงๆแม่ของปิงปิงออกมาและยิ้มพวกคุณสองคนมีโชคลาภกันดี เสี่ยวต้ามองปิงปิงสั้นๆใช่ ไม่เช่นนั้นฉันจะไม่สามารถพบคุณบนท้องถนนได้และแม้กระทั่งยอมสละโควต้าการรักษาด้วยซ้ำฟางจ้านกำลังดื่มน้ำอยู่ข้างๆและพูดติดตลกบางทีอาจจะมีการแต่งงานอะไรบางอย่าง เสี่ยวต้าจ้องมองเขา ฟางจ้านยังคงหัวเราะเขาไม่ได้อยู่นานหลังจากรับประทานอาหารหลังจากพักผ่อนมานานเขาก็จะไปเยี่ยมบ้านคนไข้ของเขาหลังจากที่เขามาที่นี่เขาไม่มีเพื่อนเลย เมื่อพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็ควรจะเป็นเช่นนั้นสุภาพบุรุษผู้ป่วยและนายน้อยเป็นเพื่อนกัน ดังนั้นฟางจ้านจึงบรรจุขนมสองกล่องที่เขาทำเอง หนึ่งในนั้นก็มีน้ำตาลอยู่ด้วยแต่พอนึ่งแล้วก็แยกไม่ออกว่าอันไหนคืออันไหน เขาอุ้มมันแล้วเดินช้าๆไปที่ลานเล็กๆขององค์ราชาเมื่อก่อนมีคนอยู่ในบ้านแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกแล้วและมีที่จอดรถไว้ข้างนอกด้วย องค์ราชารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นฟางจ้านมาจากนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าของเขาคุณอยู่ที่นี่เองหรือ ฟางจ้านพยักหน้า ฉันกังวลว่าจะไม่ได้เจอคุณอีกแล้วนางสนมซีออกมาจากบ้านพร้อมยิ้มเมื่อกี้นายยังพูดอยู่คุณไม่มีเครื่องรับข้อมูลดังนั้นจึงไม่สะดวกที่จะติดต่อคุณ องค์ราชาพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ใช่แล้ว ฟางจ้านพูดว่ามันแพงเกินไปผมยังไม่ได้ซื้อเลยว่าแต่คุณจะไปไหม ใช่แล้วมันจะเป็นวันปีใหม่และครอบครัวก็ต้องกลับไปเด็กๆก็อยู่ในเมืองหลวงขององค์ราชาเช่นกันองค์ราชาตรัสตอบว่าพวกเราจึงต้องรีบกลับ ประเด็นของฟางจ้านไม่ใช่ว่าครอบครัวของคุณรวยแต่พูดว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่มีอะไรทำหลังจากที่คุณกลับไปทำตามที่ผมสอนคุณและไม่ต้องกังวลมากเกินไป รอจนถึงปีหน้าผมจะไปเมืองหลวงขององค์ราชาและถ้าตอนนั้นสุขภาพไม่ดีผมจะไปเยี่ยมคุณ ในโลกนี้อาจกล่าวได้ว่ายกเว้นหมอหลวงในวังไม่มีใครสามารถดูแลฉันได้อย่างพิถีพิถันมากไปกว่าฟางจ้านสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแพทย์และนักบวชในวังมีไว้เพื่อเงินและอำนาจเพราะเขาตัวตนของเขาแตกต่างแต่ฟางจ้านนั้นแตกต่างเขาเป็นหมอที่รู้ว่าเขาอาจไม่จ่ายเงินแต่ก็ยังพยายามมารักษาเขาให้ดีที่สุด ราวกับว่าองค์ราชาได้รู้จักอาชีพแพทย์อีกครั้งเป็นครั้งแรกในชายหนุ่มอย่างฟางจ้านฟางจ้านไม่ใช่นักบวชแต่ดูเหมือนเขาจะเป็นแพทย์ที่แท้จริงภายใต้แสงสว่างของพระเจ้า องค์ราชามองลงมาที่เขาหยิบเหรียญเล็กๆออกมาจากอ้อมแขนของเขาเหรียญทองคำนั้นสลักคำว่าและพูดเบาๆว่า ฉันจะปกป้องคุณสำหรับการรักษาของคุณสำหรับฉันและตอนนี้ฉันจะรับสิ่งนี้คำสั่งมอบการ์ดให้คุณแล้วคุณควรเก็บไว้ให้ฉันด้วยและสัญญากับฉันว่าจะไม่มีใครเห็นแบรนด์นี้นอกจากคุณโอเคไหม ฟางจ้านรู้สึกว่าแบรนด์เล็กเท่และหนักนิดหน่อยแต่ตอนนี้เขาแค่รู้สึกว่าน้ำหนักมันหนักและเขาไม่รู้ว่าน้ำหนักที่แท้จริงของแบรนด์นี้มีค่าแค่ไหน ฟางจ้านถามว่านี่คืออะไร หลังจากที่คุณมาถึงเมืองหลวงขององค์ราชาแล้วหากคุณพบปัญหาใดๆให้นำป้ายนี้ไปที่สถานีตำรวจท้องที่แล้วคุณจะพบกับฉันองค์ราชาตรัสกับเขาว่าแต่อย่าใช้มันอย่างไม่ตั้งใจ ฟางจ้านรู้สึกว่าตัวตนของบุคคลที่อยู่ตรงหน้าเขาอาจไม่ปกติเขาอยากจะถามแต่แล้วเขาก็คิดขึ้นมาว่าถ้ามีคนเต็มใจบอกคุณพวกเขาจะพูดตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันไม่ใช่เหรอแค่ยิ้มและโค้งคำนับโอเคฉันรู้ นางสนมซีถอนหายใจด้วยอารมณ์สำหรับความรู้เรื่องมารยาทและความสนใจของเขาเด็กคนนี้ดูไม่เหมือนคนธรรมดาเลยด้วยท่าทางและการเลี้ยงดูของเขาเขาดูเหมือนนายน้อยแห่งตระกูลขุนนาง ป้ายเล็กๆนี้เป็นของขวัญจากอาจารย์และฉันก็มีของขวัญให้คุณด้วยนางสนมซีออกมาจากบ้านแล้วหยิบกล่องไม้มาคุณเปิดมันได้หลังจากที่เราจากไปแล้วนี่คือความประหลาดใจของฉันสำหรับคุณ ฟางจ้านต้องการดูตอนนี้แต่เนื่องจากนางสนมซีพูดเช่นนั้นเขาจึงได้แต่อดทนเอาล่ะขอบคุณครับท่านมาดาม องค์ราชาก้มหัวและแตะศีรษะของฟางจ้านเสียงของเขาเบาและครู่หนึ่งฟางจ้านก็รู้สึกคุ้นเคยอย่าขอบคุณพวกเราเราควรขอบคุณนะเด็กน้อยรอคอยที่จะพบคุณอีกครั้งในเมืองหลวงขององค์ราชา ฟางจ้านตกตะลึงเล็กน้อย เขาเห็นว่าครอบครัวขององค์ราชากำลังจะจากไปจึงรีบตามเขาไปท่าน เอาไปกินข้างทางก็ได้ฟางจ้านมอบในมือให้องค์ราชาแล้วยิ้มผมทำเอง องค์ราชาลังเลอยู่ครู่หนึ่งหยิบมันขึ้นมาและขอบคุณเขา ฟางจ้านยืนอยู่ที่นั่นและเฝ้าดูพวกเขาออกไปจากนั้นจึงกลับไปที่คฤหาสน์พร้อมกล่องไม้เล็กๆพรุ่งนี้เป็นเทศกาลฉงเซียวและทุกคนเต็มไปด้วยความสุขในระหว่างวันเขาอยู่กับเพื่อน เขาจงใจจำบางสิ่งไม่ได้แต่เขาประสบหลังจากการแยกครอบครัวของสองสามีภรรยาความรู้สึกบางอย่างที่เขาเก็บกดไว้ในใจก็ค่อยๆระเบิดออกมา วันส่งท้ายปีเก่า ฉันคิดถึงบ้านพ่อแม่คุณปู่พี่ชายและเขา กลับบ้านได้เมื่อไหร่ อยากกินหมูตุ๋นที่พ่อทำให้อยากดูหนังใหม่ของแม่อยากไปเที่ยวกับพี่ชายและอยากคุยกับพี่ใหญ่ ฉันอยากจะบอกเขาว่าตอนนี้เขามีแนวโน้มดีมากสามารถไปหาหมอเพื่อคนอื่นได้ว่าเขาเหนื่อยและหนักมากมีเรื่องยากและลำบากมากมายและเขารู้สึกเศร้ามาก ไม่รู้ มีคนเรียกเขาจากด้านหลัง ฟางจ้านหันกลับมาโดยมีคุณยายหลี่ยืนอยู่ข้างหลังเขาและพูดเบาๆว่าคุณเพิ่งกลับมาจากข้างนอกเหรอ ฟางจ้านพยักหน้า นายน้อยไปนอนแล้วแต่เขาขอให้ฉันบอกคุณว่าพรุ่งนี้สำหรับเทศกาลคุณต้องตื่นเร็วขึ้นเรามีกิจกรรมบูชาพระเจ้าดังนั้นคุณควรไปด้วยเช่นกัน คุณยายหลี่กล่าว ฟางจ้านพูดว่าโอเค คุณยายเพิ่งจากไป หลังจากกลับมาที่ห้องของเขาฟางจ้านก็เปิดกล่องไม้เดิมทีเขาคิดว่ามันอย่างอื่นแต่เมื่อเขาเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในดวงตาของเขาก็ค่อยๆเบิกกว้าง เมืองหลวงขององค์ราชา องค์ราชาเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืนและรีบกลับไปยังเมืองหลวงขององค์ราชาก่อนรุ่งสางของเทศกาลประจำเมือง ที่ประตูเมืองเจ้าชายยืนอยู่ที่หัวหน้าฝูงชนชายหนุ่มมีท่าทางตรงเขาสวมเสื้อคลุมสีดำและเสื้อคลุมที่ปักด้วยด้ายสีเงิน ยังมีคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะมีกี่คนเขาก็เป็นคนที่ถูกพบเห็นตั้งแต่แรกเห็นและจะไม่มีวันถูกละเลยอย่างแน่นอน องค์ราชาลงจากรถและถอนหายใจหลังจากเห็นชิงเหอฉันไม่ได้เจอคุณมาสองสามเดือนแล้วดูเหมือนคุณจะลดน้ำหนักได้มากและสูงขึ้นนิดหน่อย ชิงเหอโค้งคำนับและเปิดริมฝีปากของเขาท่านพ่อฝ่าบาททรงกังวลมากเกินไปน้ำหนักของข้าพระองค์ก็เท่าเดิมเสมอ คุณควรจะหนักกว่านี้เมื่อคุณโตขึ้นแต่ตอนนี้คุณแบนแล้วคุณไม่ผอมแล้วองค์ราชาถอนหายใจเหตุใดเจ้าจึงไม่รู้ว่าจะใส่ใจร่างกายของตนให้มากขึ้นได้อย่างไรเจ้ามาที่นี่อีกครั้งกลางดึกไหลยืนอยู่ที่นี่อีกหรือวันนี้ก็รุ่งเช้าแล้วเจ้าไม่ได้กินข้าวใช่ไหม ชิงเหอเงยหน้าขึ้นมององค์ราชาพระพักตร์ของพระบิดาดีขึ้นมากดูเหมือนว่าทริปนี้จะได้รับผลดีจริงๆองค์ราชารู้สึกโล่งใจมากเมื่อนึกถึงฟางจ้านเหตุผลหลักคือพ่อได้พบกับหมอเขาเป็นคนที่น่าสนใจและพิเศษมากพ่อจะแนะนำให้คุณรู้จักหลังจากนั้นไม่นาน คุณอาจจะสนใจมากเด็กคนนั้นดี มีน้อยคนนักที่จะได้รับการยกย่องจากองค์ราชาซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติจริงๆแต่เห็นได้ชัดว่าฝ่าบาทไม่ได้สนใจเขาเพียงตอบเบาๆอย่างลวกๆองค์ราชาดาวเช่นกันเขาไม่ได้โกรธเขาแค่มองดูเขายืนอยู่ที่นี่ดูเหมือนเขาจะหนาวสั่นบนร่างกาย และเห็นลูกชายคนที่สองที่อยู่ด้านหลังชิงเหอเช่นเดียวกับนางสนมอีกคนของเขาและพูดว่าอย่าทำนะฉันยืนอยู่ที่นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหม นางสนมซีพูดจากด้านข้างฉันจะรอคุณอยู่กลางดึก แลนสตาร์มีธรรมเนียมนี้หากหัวหน้าครอบครัวกลับมาจากระยะไกลลูกและภรรยาจะลุกขึ้นกลางดึกรอเตรียมรับลมปัดฝุ่น องค์ราชาตรัสว่าฉันมีขนมกล่องเล็กๆมากินให้หมดและเอาผ้ารองท้องมาด้วย องค์ชายรองก็โน้มตัวมาถามว่าบิดาได้สิ่งนี้มาได้อย่างไร แลนสตาร์ไม่ได้ขายขนมแบบนี้แต่เป็นของขวัญจากเพื่อนล้วนๆองค์ราชายังพูดด้วยความภาคภูมิใจเล็กน้อยหมอตัวน้อยคนนั้นให้พ่อมา นางสนมซีเม้มริมฝีปากแล้วยิ้มแล้วหยิบกล่องไม้ออกมาในนั้นมีมากเกินไปสำหรับคนอื่นที่จะกิน เจ้าชายคนที่สองและนางสนมต่างก็รับคนละคนและองค์ราชาและนางสมซีก็รับคนละชิ้นเช่นกัน เหลือเพียงคนเดียวบนจานเมื่อชิงเหอเห็นว่าทุกคนหยิบไปแล้วเขาก็สุ่มหยิบไปหนึ่งตัวด้วยแม้ว่าเขาจะไม่หิวแต่เขาก็เงยหน้ามององค์ราชาและกัดเข้าไป หวาน จบตอนที่หกสิบเก้า